แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ วันนี้ 22 ธันวาคม 2568 อัปเดตสถานการณ์จากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2568 พื้นที่ช่องบก ฝ่ายกัมพูชาใช้อากาศยานไร้คนขับ บินจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือสลับกันบิน สูงประมาณ 1-1.5 กิโลเมตร คาดว่าเป็นการบินตรวจการวางกำลังของฝ่ายเรา ฝ่ายเราทำการวางกำลังตั้งรับในพื้นที่ ยึดควบคุมภูมิประเทศสำคัญ และเตรียมพร้อมยิงตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามตามเหตุการณ์ พื้นที่โดนตรวน ซัมแต่ สัตตโสม และช่องตาเท่า ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ประปรายในพื้นที่ มีการใช้อากาศยานไร้คนขับทั้งแบบตรวจการและโดรนพลีชีพ FPV ฝ่ายเราวางกำลังตั้งรับเสริมความมั่นคง และใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ตามเหตุการณ์ พื้นที่ผามออีแดง และห้วยตามาเรีย ฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่เบาบางในพื้นที่ มีการใช้อากาศยานไร้คนขับทั้งแบบตรวจการและทิ้งระเบิด ฝ่ายเราใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงทำลายต่อที่ตามเหตุการณ์ พื้นที่ปราสาทตาควาย และบริเวณเนิน 350 ฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยปืนเล็กยาว เครื่องยิงลูกระเบิด และปืนใหญ่ใส่ฝ่ายเราอย่างประปราย และมีการใช้โดรนพลีชีพ FPV ฝ่ายเราวางกำลังตั้งรับเสริมความมั่นคง และใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ตามเหตุการณ์ จากเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา ทำให้จ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์เสาสา ซึ่งเป็นกำลังพลจากหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 เสียชีวิตขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่ และปัจจุบันร่างของกำลังพลทั้งสองนาย ได้ถูกนำออกจากพื้นที่การรบ และหน่วยได้จัดพิธีกองทหารเกียรติยศ ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาณภูมิลำเนาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ให้แก่กำลังพลทั้งสองนาย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ กองทัพภาคที่2ขอสดุดีดวงวิญญาณจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์เสาสาสองวีรบุรุษในเหตุปะทะพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 รวมถึงทหารกล้าผู้เสียสละชีวิต ในเหตุการณ์ปะทะครั้งนี้อีก 19 นาย ผู้เสียสละชีพปกป้องผืนแผ่นดินไทย วีรกรรมของทุกท่านคือเกียรติยศสูงสุดของทหารในการปกป้องอธิปไตยเหนือแผ่นดินไทย ซึ่งจะตราตรึงในความทรงจำและเป็นเกียรติภูมิแก่กองทัพสืบไป